เอ่อคำถามถัดไปค่ะ อยากทราบความหมายและความสัมพันธ์เกี่ยวข้องระหว่าง สติ สมาธิ สมถวิปัสสนาและสัมปชัญญะ คืออย่างนี้ค่ะ ใจของคนเราเนี่ยมันเป็นพลังมันเป็นพลังรู้แล้วมันก็จะ รู้ ตามความเป็นจริง ทีนี้เราก็มักจะบอกกันว่า ถ้าเผื่อเราจะคิดอะไรเนี่ยพยายามคิดให้เป็นบวก แต่ถ้าเผื่อเราคิดให้เป็นบวกโดยที่มันไม่เป็นความจริงเนี่ยใจอันนี้มันจะไม่ยอมรับเพราะมันเป็นพลังที่รู้ตามความเป็นจริงนะคะ ถ้าเราคิดเป็นบวกแต่มันแต่มันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยใจอันนี้มันจะไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นการที่เราฝึกให้มีสติเพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าปกติใจของคนเราเนี่ยมันจะเป็น สติที่ระลึกรู้เต็มเปี่ยมหมด แต่ว่าไม่รู้เราไปทำสติหายหกตกหล่นที่ไหนก็ทำให้ใจของพวกเราทั้งหลายเนี่ยมันมีส่วนที่โหว่ว่างที่เป็น ใจที่ไม่มีสติรักษาเป็นจิตไร้สำนึกซึ่งตรงเนี้ยพระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้เจ้าอวิชชามันเข้ามาแทรกอยู่ แล้วมันก็เลยมาทำให้เราเนี่ย ไอ้ไอ้ตรงที่เป็นจิตไร้สำนึกเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้เวลาที่เราเจออะไรเข้าหรือว่า เห็นอะไรที่มันควรจะเป็นจริงอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่เห็นเพราะอวิชชาที่มันเข้าไปอยู่เนี่ยมันมันมันเป็นเหมือนตะกอนน้ำขุ่นๆที่เวลาที่ เราเอาน้ำ กลั่นกับน้ำที่เราตักจากแม่น้ำลำคลองเนี่ยมาตั้งหลายๆแก้วและเอาแสงผ่านเข้าไป ไอ้แสงที่ผ่านน้ำกลั่นเนี่ยค่ะมันก็จะออกมาเป็นแสงเดิมแต่แสงที่ผ่านไอ้แก้วน้ำขุ่นทั้งหลายเนี่ยมันก็หักเหกลายเป็นแสงอื่นไป เพราะฉะนั้นใจอันไหนก็ตามที่มันไม่มีสติรักษาเต็มมันมีจิตไร้สำนึกอยู่เนี่ยไอ้เจ้าอวิชชาเนี่ยที่มันเข้าไปอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เวลาที่เราฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าหรือเราฟังสิ่งที่ถูกต้องดีงามเนี่ย มันบิดเบือนไป มันมันทำให้เราแปลความหมายผิดไปจากที่มันควรจะเป็นจริงมันก็เลยทำให้เราเนี่ย ทำอะไรก็ไม่ถูกต้อง ถึงเราจะคิดดีงามยังไงก็ไม่ถูกต้องเพราะไอ้อวิชชามันทำให้เราคล้ายๆกับว่าบิดเบือนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสติเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราพ้นจากทุกข์ได้ ท่านถึงบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติเพิ่มเติมคือ พยายามที่จะทำให้สติเนี่ยมีกำกับใจเราให้มากที่สุดต่อเนื่องกันมากเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ทีนี้เราก็ไม่เข้าใจ เราก็นึกว่าสติเนี่ยเราต้อง ปลีกวิเวกไป เราต้องไปอยู่กับครูบาอาจารย์ ซึ่งก็ไม่ถูกอีก เพราะท่านบอกว่า เวลาการที่เราจะปฏิบัติเพื่อจะทำให้สติของเรามาพิทักษ์รักษาใจเราให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นเนี่ย เราจะต้องอยู่ในที่ที่เรา อยู่ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของเราที่เราเป็นลูก หรือเราเป็นพ่อแม่มีลูกมีอะไรเนี่ย เราจะต้องทำ ถ้าเกิดเราปลีกตัวไปอย่างนั้นเนี่ย หน้าที่ความรับผิดชอบเราก็บกพร่อง ตกลงการปฏิบัติของเราก็ไม่ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นเราต้องทำในชีวิตจริงๆของเราเนี่ยแหละค่ะ และแต่ว่าพยายามที่จะพอจะทำอะไรปุ๊บก็ต้องนึกว่าตอนนี้เรามีสติระลึกรู้อยู่หรือเปล่า หรือว่าเราละเมอ หรือว่าเราเลอะเทอะไปตามเรื่องตามราว ทีนี้เมื่อเรา พยายามที่จะให้มีสติระลึกรู้เนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะฟุ้งซ่านถูกไหมคะ เพราะว่าสติมันจะทำให้เราอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับปัจจุบันอย่างนี้ ไม่เผลอไป ตกหล่มอารมณ์ในอดีต หรือไปฝันถึงอนาคต เราจะอยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันจริงๆเนี่ย ไอ้ใจที่มันจะฟุ้งซ่าน ที่มันจะมีนิวรณ์ ที่มันจะไปคิดเรื่องอะไรที่มันไม่เป็นจริงเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ เมื่อมัน อยู่กับปัจจุบันจริงๆอย่างนั้น ไม่ไปคิดถึงอดีตกับอนาคต ไม่มีความฟุ้งซ่าน ใจอันนี้มันก็จะสงบเป็นสมาธิ นะคะ ทีนี้การที่เรามีสมาธิ ก็ทำให้ใจของเราเนี่ยเหมือนเป็นแรงรวม เพราะใจของเราเป็นพลัง ถ้าเผื่อเราไม่มีสมาธิเนี่ย บางทีมันก็จะไปข้างบน บางทีมันก็จะไปข้างล่าง มันก็ชักเขย่อกันเอง ตกลงมันก็ทำให้ แรงที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ได้เอาไปทำประโยชน์เต็มที่ เพราะมันมาขัดแย้งกันเอง มันก็เลยทำให้ใจของเราเนี่ยไม่มีกำลัง ทีนี้พอสติที่ มันต่อเนื่องกันดี แล้วมันก็มีสมาธิทำให้กำลังมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ สติอันนี้มันก็จะรู้รอบตัวขึ้น มันไม่ใช่ระลึกรู้เป็นจุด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  มันก็จะกลายเป็นสัมปชัญญะหรือเป็นปัญญาขึ้นมา ทำให้เราสามารถ รู้ทั่วพร้อมเป็นต้นว่าอย่างเราเดินอยู่ในบ้านเราเนี่ย เราก็ไม่ต้องระวังว่าเราจะไปถูกรถเฉี่ยวรถชน แต่ถ้าเราเดินไปในถนนเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะข้ามถนนตรงทางม้าลาย แต่เรามีสัมปชัญญะด้วย ไม่ใช่มีแต่สติอย่างเดียวสติเราก็จะรู้ตัวเรา แต่เวลาที่เราเดินไปบนทางม้าลายเนี่ยถ้ามีแต่สติอย่างเดียวเราก็จะคิดว่าก็ทางม้าลายอ่ะมันเป็นทางเดินของเราแต่ถ้าเรามีสัมปชัญญะด้วยถึงทางม้าลายเป็นทางคนเดินแต่คนบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ว่าทางม้าลายเป็นทางคนเดินเขาก็อาจจะชนเราบนทางม้าลายเราก็ถูกก็จริงแต่เราตายนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราปฏิบัติเรามีสติและเรามีสมาธิและสติของเราเนี่ยทำให้ถูกต้องดีงามสติอันนี้มันก็จะคล่องตัวขึ้นเป็นสัมปชัญญะหรือปัญญาคือรู้รอบไม่ใช่รู้แต่เฉพาะเป็นเรื่องๆรู้รอบทำให้เราเนี่ยปลอดภัยไม่ว่าจะไปที่ตรงไหนเนี่ยเราก็จะรู้ทั้งตัวเราแล้วก็จะรู้ทั้งรอบตัวเราด้วยว่ามันจะมีอะไรมาเกี่ยวข้องกับเราแล้วเราก็จะรักษาตัวเราให้เราปลอดภัยนะคะไม่ใช่อยู่บนทางม้าลายแล้วเราก็จะบอกกับตำรวจว่าก็ฉันเดินบนทางม้าลายละเขามาเหยียบเราบนทางม้าลายแต่เราก็ตายไปแล้วอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีทั้งสติมีทั้งสมาธิมีทั้งสัมปชัญญะหรือปัญญาแล้วเนี่ย ท่านก็ให้เราปฏิบัติต่อไปด้วยการที่พยายามที่จะทำให้ใจอันนี้เนี่ยมันลงรวมมันลงรวมเพื่อ มันจะได้เป็นกำลังที่สูงที่สุดเพราะว่าเวลาที่ใจเราลงรวมแล้วเนี่ยค่ะ มันก็มีว่าลงรวมชั่วประเดี๋ยวเดียวมันก็ยังทำอะไรไม่ได้ หรือลงรวมไปจนเหมือนอย่างกับว่าเราเอา ไฟฉายที่เสียบปลั๊ก เพราะว่าเราส่องจนกระทั่งแบตเตอรี่มันอ่อนกำลังลงแล้วก็เสียบปลั๊กจนกระทั่งพลังมันเต็มแบตเตอรี่อันนี้ใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยพอถอดออกมาจากปลั๊กเราก็จะไปหาของคือเราได้สมถะเต็มที่แล้วเราก็จะเอาไปส่องหาของหรือไปดูอะไรให้เห็นชัดเจนมันก็จะเห็นได้ชัดก็ สมถะก็คือการที่เราทำสมาธิ และเสร็จแล้วพอได้สมาธิเต็มที่แล้วเราก็ไปพิจารณาปัญหาที่มีอยู่เพื่อที่จะได้คำตอบที่เที่ยงตรงตามความเป็นจริง มันก็จะได้คำตอบอันนี้ขึ้นมาแต่ถ้าเผื่อเรา ไม่ได้ทำตามแบบนี้เนี่ยค่ะเราเสียบแต่ว่ามันยังไม่ได้เต็มที่พอเอาไปส่องหาของหน่อยนึงมันก็วาบแดงวาบแดง เราก็ไม่ได้ประโยชน์เต็มที่เพราะฉะนั้นการที่จะปฏิบัติให้เราได้ เอ่อ ปัญญาที่จะพิจารณาปัญหาได้ถูกต้องตามเป็นจริงเนี่ยเราก็ต้องทำตามขั้นตอนอย่างนี้พอแบตเตอรี่เต็ม สมถะมันมีกำลังแรงเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะพิจารณาปัญหานั้นจนกระทั่งได้คำตอบที่แท้จริงนะคะแต่ถ้าเผื่อเราไม่ทำให้ถูกท่องท่องต่างอย่างนี้เราไม่ทำจนกระทั่งมันเต็มที่พอเสียบเข้าไปนิดนึงเราก็ดึงออกมาแล้วพอจะหาของยังไม่ทันเห็นมันก็แดงว่าใช้ไม่ได้ตกลงเราก็จะไม่ได้ปัญญาที่จะไปแก้ปัญหาได้เที่ยงตรง การที่เรา จะปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ใจอันนี้มันมีพลังเต็มที่แล้วก็ได้ความรู้ตามความเป็นจริงเนี่ยค่ะก็คือพยายามที่จะให้สติเนี่ยมีต่อเนื่องกันตลอดเวลาถ้าเกิดเราทำงานการอะไรที่อยู่เฉพาะหน้าเราก็เอาอันนั้นเป็นคำบริกรรมของเราแต่ถ้าเราว่างปุ๊บเราก็เอาลมหายใจของเรามาเราจะนอนเนี่ยเราก็อยู่กับลมหายใจเราจนกระทั่งเราหลับไปพอรู้ตัวตื่นขึ้นมาเราก็ ลมหายใจของเราเพื่อสติมันจะได้ต่อเนื่องกัน พอสติมันต่อเนื่องกันดีแล้วเราก็ค่อยๆตะแคงตัวลุกขึ้นแล้วก็เดินแล้วก็มีสติไปจะไปห้องน้ำไปทำอะไรก็เอาสติเราไปด้วยพอทำอย่างนี้ไปบ่อยๆๆๆสติอันนี้มันก็จะ แข็งแรงขึ้นจนกระทั่งเป็นสัมปชัญญะเป็นปัญญาทีนี้พอเรามี สติมีสัมปชัญญะมีปัญญาเห็นชอบอย่างนี้แล้วเนี่ยค่ะพอเราทำอะไรปุ๊บใจของเราก็จะเป็นปัจจุบันมันก็จะเป็นสมาธิอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและพอสมาธิของเราเข้มแข็งดีพอ มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะเอากำลังอันนี้เนี่ยมาพิจารณาปัญหาที่มีอยู่เฉพาะหน้า ในการทำงานหรือในอะไรก็ตามได้ คำตอบที่เที่ยงตรงตามเป็นจริงก็ทำให้งานการของเราลุล่วงไปด้วยดีนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าให้เราเนี่ยพยายามที่จะทำตัวเราให้มีสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติติดตัวเพื่อชีวิตของเราจะได้ประสบความเจริญงอกงามแล้วก็ประสบความสำเร็จได้